ให้เกิดความสวยสดงดงามนะคะและในส่วนของข้าวข้าวสุกที่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะในส่วนของพี่น้องเราบางท่านอาจจะเตรียมไข่ต้มนะคะไข่ต้มมานะคะเพื่อที่จะมาตักบาตรในเช้านี้
ใหญ่พรก่อนนี้ใส่บาตรก่อน
เช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้ท่านนำข้าวไข่ต้มนะคะมาใส่บาตรด้านด้านกลางนะคะให้เรียบร้อยเลยนะคะ
บอก พรก่อนนี่
เพราะว่าในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งที่เราจะ มีการตักบาตรในช่วงขั้นตอนต่อไป
ต่อไปนี่ก็เป็นอันว่ารับพรจากพระคุณเจ้านะครับ
งดงามบริสุทธิ์นะคะที่ได้จัดเตรียมสิ่งของบรรจงจัดเตรียมสิ่งของมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะในการมาร่วมทำบุญ